สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ น้องอีสเตอร์ลูกสาวกระติก ถามแม่บ้านทำไมแตงโมมานั่งร้องไห้หน้าห้องน้ำทุกวัน น้องอีสเตอร์ลูกสาวกระติกถามป้าแม่บ้านทำไมมีโมมานั่งร้องไห้หน้าห้องน้ำทุกวัน ด้านแอนนาฝากถึงเด็กน้อย มีโมรักหนูมากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ กรณีเพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ข้อความเล่าว่าน้องอีสเตอร์ลูกสาวบุญธรรมของแตงโมนิดาดาราสาวผู้ล่วงลับ และเป็นลูกแท้ๆของกติกอัศริน ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม ซึ่งโดยปกติน้องจะอยู่บ้านของแตงโม ได้พูดกับคุณป้าแม่บ้านว่า ทำไมมีโมมานั่งร้องไห้หน้าห้องน้ำทุกวันเลย มีโมไม่รักเราแล้วหรอ ถึงไม่ให้อยู่บ้าน ล่าสุดวันที่ สี่ มีนาคมในรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่อง แปด ทางด้านแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโม ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่แอนนาได้ยินมา ก็ขออธิษฐานให้โมไปสู่ในที่ที่ดี อย่าเป็นห่วง เพราะโมเขาเคยบอกตอนพ่อจากไป พ่อไม่มาหาเขาเลย เขาคิดถึงพ่อ และเขาก็สั่งเพื่อนๆไว้ว่า พวกเธอไม่ต้องกลัวนะ ถ้าวันหนึ่งฉันตายไป ฉันจะไปหาให้ครบทุกคน ถามว่าตอนนี้มีใครเจอบ้างแล้ว พี่เอสุภชัยก็เจอเดินผ่านหน้าห้องเลย ทั้งนี้แอนนาฝากไปถึงหนูน้อย โดยบอกว่า มีโมรักหนูมากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ มีปฏิเสธงานเป็นแสนเพื่อจะสอนออนไลน์หนู มีรักหนูที่สุด เราเข้าใจว่าเด็กบางทีอาจจะมีภาพในจินตนาการ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ The Bangkok Insight อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ